ครูบาพงษ์เล่าเรื่องสุดท้ายให้ฟัง เมื่อหลายร้อยปีก่อนเคยมีเทพผู้ดูแลเส้นผม พระเกศาเทพ ทรงเชื่อว่า ผมคือสัญญาณแห่งชีวิต และผู้ที่ตัดผมในวันพุธ คือการตัดขาดวิญญาณตนเอง นิดาเริ่มเข้าใจหญิงผมยาวที่หลอกหลอนเธอคือ ผมที่ถูกตัดในวันนั้น มันต้องการคืนสู่ร่างของตน เธอกลับไปที่ร้านตัดผมอีกครั้ง จุดธูปกลางกระจก แล้วเรียกชื่อหญิงคนนั้น เสียงกระซิบตอบกลับมาว่า ขอบใจที่คืนมันให้ข้า วินาทีนั้นเส้นผมยาวสีดำโอบรอบตัวเธออย่างอ่อนโยนก่อนหายไป ทุกอย่างกลับมาสงบ แต่ในกระจก ยังมีเงาอีกคน ยืนยิ้มอยู่เบื้องหลังเธอ ห้ามตัดผมวันพุธ ตำนานที่ไม่เคยตาย
วินาทีนั้น